สวัสดีครับมาพบกับรายการสาระเร็ว อี พี สี่สิบเก้า นะครับกระผม รายการสาระเร็วเป็นรายการที่เอาสาระความรู้ทั่วโลกทั่วโซเชียลทั่วทุกอย่างทุกตอนมานั่งดูมานั่งชมแล้วมานั่งอย่างรวดเร็วนะครับใครชื่นชอบคอนเทนต์วันนี้ครับอย่าลืมครับฝากกดไลค์คลิปนี้ครับฝากกดติดตามช่องกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากช่องเรานะครับอย่าลืมว่าฝากคอมเมนต์ใต้คลิปครับไปเลยส่วนแนะแนะนำติชมคอมเมนต์มาได้ยินดีรับฟังและพัฒนาไปพร้อมกันนะครับผม ฝากแท็กคนที่คุณรักใต้คอมเมนต์จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราครับอย่าลืมว่าฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรักและช่องแชทที่คุณชอบจะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราทุกคนเช่นเดียวกันนะครับกระผม เอาละเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าวันนี้มีอะไรที่น่าสนใจเป็นสาระความรู้กันบ้างครับไป ไป เอาละสาระเร็วเรื่องแรกในวันนี้ครับดื่มทุกวันครับเสี่ยงเป็นนิ่วในไตนะครับอ้าว โจหัวมาอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับเนื้อข่าวกันดีกว่านะครับว่าเรื่องราวนี้เกิดขึ้นอะไรยังไงครับไป เอาละฮะกรมอนามัยออกโรงเตือนนะครับดื่มชาเย็นหวานมากทุกวันนะครับระวังนิ่วในไตจะถามหานะครับ และของโปรดซะด้วยสิ นอกจากเป็นเรื่องของนิ่วในไตครับจะมีเรื่องของเบาหวานความดันจากการใส่ครีมหรือนมหรือน้ำตาลเพิ่มด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูเนื้อข่าวเต็มๆกันดีกว่าว่าเรื่องราวนี้เกิดขึ้นอะไรยังไงครับปา เอาละครับกรมอนามัยออกโรงเตือนนะครับผู้ที่ชื่นชอบการดื่มชานมหวานนะครับเสี่ยงต่อการเป็นโรคนิ่วในไตครับเพราะทั้งความหวานนมแคลเซียมสูงและสารในใบชานะครับมีผลต่อกระเพาะปัสสาวะนะครับ วันที่ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเพจ Facebook กรมอนามัยนะครับกระทรวงสาธารณสุขครับออกโรงเตือนนะครับผู้ที่ชื่นชอบดื่มชานมทุกวันนะครับว่าอาจจะเสี่ยงเป็นโรคนิ่วในไตนะครับ โดยทางเพจนะครับได้ลงข้อความครับระบุใจความไว้ว่านะครับดื่มชานมหวานทุกวันนะครับระวังครับเสี่ยงเป็นนิ่วในไตครับชานมเย็นหวานๆครับแก้วโปรดที่ใครหลายคนติดใจครับอาจไม่ใช่แค่ตัวการทำให้น้ำหนักพุ่งปรี๊ดอย่างเดียวนะครับแต่มันยังแอบแฝงอันตรายที่น่ากลัวนั่นคือนิ่วในไตนะครับเออหลายคนอาจจะเอ๊ะชานมเกี่ยวอะไรกับนิ่วในไตครับแต่อย่าเพิ่งงงไปนะครับวันนี้ครับมีความจริงที่มาแฉให้ฟังแบบสนุกรู้จักกับนิ่วในไตกันนะครับ เอาละเรามารู้จักคำว่านิ่วในไตกันดีกว่านะครับมันเกิดจากอะไรนะครับเกิดจากการตกผลึกของแร่ธาตุต่างๆในปัสสาวะนะครับจนรวมตัวกันเป็นก้อนแข็งๆครับมีขนาดตั้งแต่ยันเม็ดทรายถึงยันลูกปิงปองเลยนะครับย้ำลูกปิงปองจริงๆนะครับและซึ่งเจ้าก้อนนิ่วเนี่ยแหละครับเป็นตัวแสบเลยนะครับมันจะไปอุดตันทางเดินปัสสาวะครับทำให้อั้นฉี่ฉี่ไม่ได้ครับปวดท้องอย่างรุนแรงครับบางรายครับถึงขั้นไตวายกันได้เลยทีเดียวนะครับ และชานมหวานนะครับตัวทำลายไตนะครับในชานมหวานนะครับนอกจากจะมีน้ำตาลมหาศาลนะครับยังมีสารอาหารบางอย่างนะครับที่เป็นตัวเร่งให้เกิดนิ่วในไตนะครับได้แก่นะครับน้ำตาลฟรุกโตสนะครับฟรุกโตสจะดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดได้อย่างรวดเร็วครับส่งผลให้ไตทำงานหนักและเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดนิ่วนะครับ สองครับแคลเซียมนะครับชานมบางตัวครับมีส่วนผสมของนมครับซึ่งมีแคลเซียมสูงนะครับและแคลเซียมส่วนเกินครับจะถูกขับออกทางปัสสาวะและอาจตกผลึกเป็นนิ่วได้นะครับสามครับออกซาเลตนะครับสารนี้พบได้ในใบชานะครับโดยออกซาเลตครับจะจับตัวกับแคลเซียมครับกลายเป็นนิ่วในไตชนิดแคลเซียมออกซาเลตนะครับซึ่งเป็นชนิดที่พบมากที่สุดนะครับฮะ คำถามก็คือนะครับดื่มชานมยังไงครับไม่ให้นิ่วในไตถามหานะครับ หนึ่งครับลดหวานสั่งแบบหวานน้อยครับหรือไม่ใส่น้ำตาลเลยยิ่งดีนะครับสองครับดื่มน้ำเปล่าให้เพียงพอน้ำเปล่านะครับจะช่วยเจือจางปัสสาวะครับลดการตกผลึกของแร่ธาตุนะครับเฮ้ยสุดยอดครับสามครับเลือกนมไขมันต่ำนะครับนมพร่องมันเนยหรือนมถั่วเหลืองนะครับช่วยลดปริมาณแคลเซียมนะครับ และสี่นะครับทานผักผลไม้ที่มีโพแทสเซียมสูงนะครับเช่นกล้วยมะเขือช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดนิ่วนะครับเฮ้ยสรุปโดยรวมๆเลยก็คือนะครับเราสามารถดื่มชานมเย็นได้นะครับแต่ต้องดื่มอย่างพอประมาณครับและเลือกดื่มอย่างหวานน้อยครับและไม่ลืมนะครับว่าจะดื่มน้ำเปล่าเยอะๆครับรักตัวเองรักสุขภาพครับแล้วเราจะดื่มด่ำความอร่อยของชานมได้อย่างสบายใจนะครับแถมสุดท้ายนะครับสนุกกับนิ่วในไตเรื่องที่เราเอามาเล่าด้วยนะครับไรหรือมู่รู้หรือไม่นะครับนิ่วในไตมีชื่อเรียกแบบน่ารักน่ารักว่าหินในไตนะครับหรือทรายในไตนะครับถึงชื่อจะน่ารักแต่อันตรายนะครับอย่าบอกใครเลยนะครับรักตัวเองห่างไกลนิ่วด้วยการดื่มชานมอย่างพอดีและดื่มน้ำตามมากๆนะครับเออ นักวิจัยสิงคโปร์คิดค้นสีทำให้เมืองเย็นลงครับลดอุณหภูมิได้มากกว่า หนึ่งจุดห้า องศานะครับเฮ้ยถือว่าเย็นลงมากเลยนะเนี่ย เอาละครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าเนื้อข่าวย่อๆแล้วก็เนื้อข่าวเต็มๆมีเรื่องราวเกี่ยวข้องยังไงกันบ้างครับเอาละครับสีลดความร้อนได้นะครับนักวิจัยสิงคโปร์นะครับผลิตสีที่ทาแล้วทำให้เมืองเย็นลงได้นะครับด้วยสารที่ช่วยสะท้อนนะครับและลดการดูดซับความร้อนนะครับไอ้สุดยอดนะครับ นักวิจัยจากนันยางเทคโนโลยีคอลนะครับ University หรือ เอ็น ที ยู ครับได้คิดค้นและผลิตสีที่สามารถทำให้เมืองเย็นลงได้นะครับโดยพวกเขาได้ทำการทดลองทาสีดังกล่าวบนหลังคาถนนนะครับและทางเดินเท้าในย่านอุตสาหกรรมของสิงคโปร์นะครับและพบว่านะครับอุณหภูมิของพื้นผิวที่ทาด้วยสีดังกล่าวนะครับเย็นลงถึง หนึ่งจุดห้า องศานะครับเมื่อเปรียบเทียบกับอุณหภูมิพื้นผิวที่ไม่ได้ทานะครับนับว่าเป็นงานวิจัยแรกที่ทำการทดลองและใช้สีกับความร้อนที่ใช้กับสถานที่จริงๆนะครับเฮ้ยสุดยอดนะเนี่ย โดยสิงคโปร์นะครับเผชิญกับปัญหาปรากฏการณ์เกาะความร้อนนะครับหรือ Urban Heat Island นะครับด้วยอุณหภูมิที่สูงขึ้นทุกปีนะครับเฉลี่ยถึง ศูนย์จุดสองห้า องศา ในระยะเวลามากกว่า สิบ ปีนะครับซึ่งปรากฏการณ์นี้สาเหตุเกิดจากการที่มีเมืองแออัดไปด้วยตึกสูงครับและคมนาคมที่หนาแน่นนะครับการใช้เครื่องจักรและเทคโนโลยีนะครับรวมไปถึงประชากรที่พลุกพล่านนะครับทำให้เกิดการสะสมมวลความร้อนนะครับรอบเมืองและกลายเป็นเสมือนโดมร้อนนะครับครอบคลุมพื้นที่นั้นไว้อยู่นะครับจากการเก็บข้อมูลพบว่านะครับอุณหภูมิในเมืองครับในสิงคโปร์นะครับมีสูงถึงกว่าชนบทโดยรอบมากกว่า เจ็ด องศานะครับปัญหาความร้อนในเมืองครับจึงนับว่าเป็นปัญหาใหญ่และสำคัญมากกับสิงคโปร์นะครับที่เป็นเมืองแห่งความเจริญและเต็มไปด้วยตึกรามขนาดสูงนะครับว้าวโดยสีแห่งความเย็นนี้นะครับได้มีการเสริมสารเติมแต่งที่สามารถสะท้อนความร้อนจากดวงอาทิตย์นะครับโดยสะท้อนความร้อนออกไปได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและยังดูดซับความร้อนน้อยลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อพื้นผิวที่ทาดูดซับความร้อนน้อยลงนะครับมันจึงปลดปล่อยความร้อนออกมาน้อยลงเช่นเดียวกันด้วยนะครับและหลังจากทำการวิจัยทั้งหมดดูปัจจัยของความเคลื่อนของลมครับอุณหภูมิพื้นผิวครับและอุณหภูมิอากาศครับระดับความชื้นรวมถึงรังสีความร้อนนะครับก็ได้ผลลัพธ์ออกมาว่านะครับพื้นผิวที่ทาด้วยสีดังกล่าวนะครับช่วยลดการปลดปล่อยความร้อนออกมาได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับและสามารถลดอุณหภูมิได้มากถึง สอง องศาในช่วงอากาศร้อนที่สุดของวันนะครับเฮ้ยถือว่าเยอะมากๆเหมือนพัดลมเลยนะเนี่ยและสีชนิดนี้ครับไม่เพียงแต่เหมาะกับใช้ในอาคารบ้านเรือนเท่านั้นนะครับแต่ยังสามารถใช้กับถนนหนทางครับสถานที่สาธารณะอื่นๆได้อีกด้วยนะครับเฮ้ยอเนกประสงค์ไปแล้วเนี่ย และถึงแม้ว่านะครับการใช้สีลดความร้อนครับอาจจะเป็นวิธีการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุนะครับแต่เป็นการแก้ปัญหาที่เฉพาะหน้าที่ง่ายมากครับและไม่ซับซ้อนเหมือนวิธีการรับมือกับปัญหาโลกร้อนอื่นๆครับและมีประสิทธิภาพและการลดความร้อนในพื้นที่เมืองได้อย่างจริงจังนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับแม้จะมีการใช้สีทาจะทำให้มีชีวิตที่สบายขึ้นนะครับแต่นี่ยังไม่ใช่วิธีที่แก้ปัญหาที่ work และแก้ปัญหาในระยะยาวนะครับเรายังคงต้องผลักดันการแก้ปัญหาโลกร้อนด้านอื่นๆต่อไปด้วยพร้อมๆกันนะครับ ปิ้งย่างหวิดมรณะนะครับสาววัยยี่สิบเจ็ดปีนะครับกินปิ้งย่างนะครับจู่ๆช็อกโคม่าอวัยวะล้มเหลวนะครับหมอชี้สาเหตุพลาดนิดเดียวอาจจะถึงเสียชีวิตได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าเนื้อข่าวย่อๆแล้วก็เนื้อข่าวเต็มๆเรื่องราวจะเป็นยังไงกันบ้างครับไป เอาละครับเนื้อข่าวย่อๆนะครับที่จีนครับหญิงสาวไปกินปิ้งย่างกับเพื่อนครับกลับมาป่วยมีไข้สูงนะครับหมอบอกว่าเธอติดเชื้อนะครับอวัยวะล้มเหลวหลายส่วนเพราะกินเนื้อสัตว์ที่สุกไม่เพียงพอนะครับมีแบคทีเรียหลายชนิดครับใช้เวลาสิบวันในการรักษาจึงดีขึ้นนะครับเฮ้ยเรื่องนี้ไม่ไม่ตลกแล้วก็ไม่รู้สึกโอเคนะครับฉะนั้นใครที่ชอบกินปิ้งย่างเดี๋ยวเราไปดูเนื้อข่าวเต็มๆกันนะครับเป็นห่วงครับผม และเมื่อเร็วๆนี้นะครับเสี่ยวลี่นะครับนามสมมติสาวจีนนะครับวัย ยี่สิบเจ็ด ปีนะครับเพื่อมากินปิ้งย่างบาร์บีคิวกับเพื่อนๆนะครับหลังกลับมาบ้านครับเธอเริ่มมีอาการไข้และปวดท้องครับวันต่อมาครับเธออาการหนักขึ้นครับมีไข้สูงถึง สี่สิบ องศาเซลเซียสนะครับคลื่นไส้อาเจียนและหายใจลำบากร่วมด้วยนะครับ และหลังจากการตรวจโดยละเอียดจากแพทย์นะครับแพทย์วินิจฉัยว่าเสี่ยวลี่ป่วยจากการติดเชื้อในลำไส้นะครับทำให้เกิดภาวะช็อกจากการติดเชื้อและอวัยวะล้มเหลวหลายส่วนครับค่อนข้างวิกฤตด้วยนะครับอาการนี้นะครับ และโชคดีนะครับหลังจากการรักษานะครับตามอาการและดูแลอย่างระมัดระวังโดยเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์เป็นเวลา สิบ วันนะครับสัญญาณชีพของเซลลี่ก็ค่อยดีขึ้นและคงที่ครับและในที่สุดครับเธอก็ถูกย้ายไปยังแผนกทั่วไปเพื่อสังเกตอาการนะครับ โดยนายแพทย์เฉิงปีหัวนะครับกล่าวว่านะครับเนื้อสัตว์ที่สุกๆดิบหรือว่าสุกไม่เพียงพอนะครับมีแบคทีเรียหลายชนิดครับเช่นซาโมเนลล่านะครับอีโคไลนะครับและแคมไพโลแบคเตอร์นะครับซึ่งอาจจะทำให้เกิดอาหารเป็นพิษได้นะครับนอกจากนี้ครับในช่วงฤดูร้อนครับอาหารก็มีแนวโน้มที่จะเสียง่ายด้วยครับดังนั้นครับเตือนประชาชนให้ใส่ใจดูแลมากขึ้นนะครับหากคุณรู้สึกไม่สบายคุณต้องพบแพทย์ให้เร็วที่สุดนะครับ หูสุดยอดครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับ อี พี นี้ถ้าชื่นชอบอย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ครับฝากกดติดตามช่องกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากช่องเรานะครับอย่าลืมครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปครับมีอะไรเสนอแนะแนะนำติชมคอมเมนต์มาได้ยินดีรับฟังและพัฒนาคอนเทนต์ไปพร้อมกันนะครับผม ฝากแท็กคนที่คุณรักใต้คอมเมนต์จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราครับฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรักและช่องแชทที่คุณชอบจะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราทุกคนเช่นเดียวกันนะครับ ขอบคุณที่ดูจนจบครับไปละ